Filament เป็นอะไรครับ
ตอนนี้เป็นทังสเตน
ส่วนใหญ่ก็เป็นทังสเตน
ทังสเตน
จริงๆ เครื่องเราเป็น Lab หก นะครับ
Lab six
แลนทานัมโบรอนหก แต่คือ resolution จะดีกว่า แต่ว่ามันมีปัญหาช่วงหนึ่งเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นทังสเตนครับ เดี๋ยวกำลังจะเปลี่ยนกลับคืน
แล้ว Lab six นี่ใช้ได้นานไหมครับ ประมาณกี่ชั่วโมงหรือว่า
ประมาณพันถึงสองพันชั่วโมง
โอ้แล้วเปลี่ยนยากไหมครับแต่ละที
ผมดูเขาเปลี่ยนก็ไม่ยากนะ แต่ว่า
ครับ
เขาไม่ให้เราเปลี่ยนเอง
คราวนี้ตัวอะไรต่างๆอยู่บนอยู่บนอยู่บนไอ้นี่บนนี่หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ผมผมผมมาทำอยู่บนบนนี้เลยคอลัมน์หมดเลย
อ๋อ ก็มีถ้าอะไรพวก aperture ก็ต้องมาทำตรงนี้ แต่ว่าที่อาจารย์เห็นปุ่มปุ่มมันน้อยนะครับ เพราะว่าเวลาเราทำ alignment เนี่ย มันมาเลือก alignment ตรงนี้ว่าเราจะ align อะไรบ้าง เช่น align gun align beam
อืม
beam high mag beam low mag nano probe
โอ้ยนี่มันซับซ้อนกว่าเยอะ
นะครับ ก็ต้อง align
ที่ผมใช้มันไม่ซับซ้อนขนาดนี้หรอก
คืออย่างที่บอกว่าถ้าเราเปลี่ยนจาก สองร้อย เค วี มาเป็น แปดสิบ เค วี ก็ต้องมา align พวกนี้ใหม่หมดเลยนะครับ ที่ปุ่มมันน้อยๆ เพราะว่าเครื่องของอาจารย์อาจจะปุ่มแถวๆนี้เยอะมากแต่อันนี้มันจะจะมีแค่
เยอะใช่เพราะมันต้องปรับไฟปรับอะไรมัน
multi function X Y นะครับ คือเป็น
ใช่
สอง ปุ่มใช้อะไรทุกอย่าง โดยมากดตรงนี้เอา
อืม
หรือว่าอยากอะไรกันก็กดกันแล้วก็อะไรทุกอย่าง ก็เป็นคอมพิวเตอร์ส่วนมากนะครับ ใช้ควบคุมหมด ข้อดีก็มันก็สะดวกนะครับคอมพิวเตอร์ มีข้อเสียก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับไฟดับ หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าไฟดับช่วงหนึ่งแล้วมันต้อง restart คอมพิวเตอร์ใหม่ ปรากฏว่า microscope เรากำลังทำงานอยู่ก็ดับหมดเลยครับทั้งๆที่มี
อืม
ยู พี เอส สำรองไฟ เนื่องจากว่าเราสำรองเฉพาะตัว TEM
อืม
เราไม่ได้สำรองคอมพิวเตอร์
จริงๆมันต้องสำรองตัวนี้มากกว่า
เอา
เราไม่ได้สำรองคอมพิวเตอร์
เพราะตัวนี้ไม่โดนถ้าไม่สำรองไม่พังนะแต่อันนี้ไม่สำรองข้อมูลหายอะ
พังพังพังอาจารย์
พังเหรอ หมายถึงว่าจริงๆมันน่าจะสำรองเฉพาะวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็พอแล้วในตัวไอ้พวก
คือตอนนี้ไฟของเครื่องนี้ทุกอย่างเราสำรองหมด แต่คอมพิวเตอร์ไฟมันแยกคนละส่วน อันนั้นก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับ ไฟดับก็พอพอคอมพิวเตอร์มันดับปุ๊บ ปรากฏว่าที่ควบคุมตัวนี้vacuum ปั๊มทุกอย่างมันควบคุมโดยคอมพิวเตอร์หมดเลยนะครับมันก็ตัดหมดเลยนะครับตัดหมดเลย
อ๋อ ตัดหมดเลย
ก็ต้องมา restart ใหม่ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับกว่าจะปั๊มได้นะครับ แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าไฟมันตกตอนกลางคืนคือฝนตกหนักนะครับ แล้วเช้ามาผมก็มาดูปรากฏว่าเครื่องมันดับหมดเลยครับ เราก็ restart คอมพิวเตอร์เปิดเครื่องเปิดทุกอย่างใหม่หมดคอมก็ติดอันนี้ก็ติด แต่มันหากันไม่เจอนะครับ
อืม
คือคอมไม่เห็นว่าตัวนี้อยู่ตรงไหนในระบบ
อืม
เราก็พยายามดู
นี่คือยาก
เราพยายามดูหลายทางนะครับ จนสุดท้ายช่างเรียกช่างมาครับ ก็ดูกันตั้งนานเป็นหลายชั่วโมงครับ ปรากฏว่าสายแลนที่ต่อเชื่อมเครื่องเนี่ยมันขาด
แค่นั้นเอง
ครับแค่นั้นเองนะครับ
แต่เสียเงินเยอะนะนี่ถ้าเป็นช่างนั่นน่ะ
ช่วงนี้เราประกันอยู่
เหรออ๋อ
แล้วไม่มีแผนสั่งซื้อ ยู พี เอส เพิ่มเหรอครับ ผมว่าน่าซื้อนะ ตัวละไม่ ถึงแสนหรอกมั้งตอนนี้
ครับ
เอาแต่เวลาซ่อมเราซ่อมแพงนะ
อืม
ถ้าถ้าเกิดมันเสียมานะโทษนะ
เคยเคยเจอนะครับ เอาเอาช่างจากญี่ปุ่นมา เสร็จแล้วมันมาเปลี่ยนตัวแค่ฟิวตัวเดียว จะไปซื้อนะตัวละห้าสิบบาท
อืม
เสียเสียเงินไปเท่าไหร่ แสน
จุ
เพราะว่าว่ามันกว่ามันจะหาเจออย่างที่ใช่ไหม
อืม
ความรู้มันต้องใช้พวกความรู้ถึงมันจะหาเจอ ไม่ใช่ง่าย คำว่าไหลไม่แพงหรอกมีพวกนี้ที่
ให้ลองดูรูป เก่าๆนะครับก็